แม่ส่งให้แกไปเรียนแล้วทำไมแกไม่เรียนฮะ
แม่จะเลิกบ่นได้หรือยังบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้
แกนี่มันโง่จริงๆจะโดนมันหลอกเอายังไม่รู้ตัวอีก
หนูโตแล้วแม่ปล่อยหนู อยู่กับแม่หนูก็ต้องมานั่งขายราดหน้าเหมือนแม่ไง
น้องดาววีคิดสมาย
สวัสดีค่ะแม่
มาแล้วเหรอรู้ไหมว่าครูเขาเรียกแม่ไปรับทราบพฤติกรรมแก แม่ส่งให้แกไปเรียนแล้วทำไมแกไม่เรียนฮะ แกหายไปไหนมารู้ไหมว่าแม่
โอ๊ยแม่ แม่จะเลิกบ่นได้หรือยังบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้
อ้าวแล้วนั่นแกจะไปไหนอีก
ไปไหนก็ได้ที่หนูไม่ต้องโดนบ่น
ฟ้า ยายฟ้า เฮ้ย
ฟ้าไม่เข้าใจเลยทำไมแม่ต้องคอยบ่นฟ้าด้วยนี่ฟ้าก็โตแล้วนะพี่ปีเตอร์
โอ้โอ้ ไม่เป็นไรนะ ถึงแม่จะไม่เข้าใจ แต่ว่าพี่เข้าใจฟ้านะ
ก็คงจะมีแต่พี่ปีเตอร์นี่แหละค่ะที่เข้าใจฟ้า ขอบคุณนะคะ
เออ พี่ว่าพี่จะกลับไปทำงานที่บ้านแล้วนะ คุณพ่อคุณแม่ท่านอยากให้พี่ไปช่วยธุรกิจน่ะ พี่ก็เลยอยากชวนฟ้าไปอยู่ด้วย ฟ้าสนใจอยากไปอยู่กับพี่ไหม
ที่บ้านเกิดพี่เหรอคะ
ใช่ พี่เป็นลูกคนเดียวก็ต้องไปสืบทอดธุรกิจน่ะ
อ๋อ ยังไงฟ้าขอกลับไปคิดดูก่อนแล้วกันนะคะ
ได้สิ ถ้าฟ้าอยากไปอยู่กับพี่ ฟ้าบอกพี่ได้ทันทีเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปรับ
ได้ค่ะพี่ปีเตอร์
นี่แกจะไปไหน
หนูจะไปอยู่กับแฟนหนู
แกจะไปอยู่ได้ยังไง แกยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย
แม่ไม่ต้องห่วง หนูดูแลตัวเองได้แล้ว
ฟ้าไม่ได้นะ แม่ไม่ให้ไป
แต่หนูจะไป หนูจะไปทำงาน แล้วอยู่กับพี่ปีเตอร์ หนูไม่อยากอยู่กับแม่
ทำไม ทำไม อยู่กับแม่แล้วมันเป็นยังไงฮะ
อยู่กับแม่ หนูก็ต้องมานั่งขายราดหน้าเหมือนแม่ไง หนูจะหางานที่ดีกว่า และมีอนาคตที่ดีกับแฟนหนู
อืม แกนี่มันโง่จริงๆ จะโดนมันหลอกเอา ยังไม่รู้ตัวอีก
พี่ปีเตอร์เขาไม่ได้หลอกหนู เขารักหนู หนูจะไปอยู่กับเขา
ไม่ได้ ยังไงแม่ก็ไม่ให้แกไป
เสร็จแล้วยังฟ้า เดี๋ยวตกเครื่องนะ
จะพาลูกฉันไปไหน ลูกฉันยังเรียนไม่จบเลย
ฟ้าเขาไม่อยากเรียนแล้วครับแม่ เขาอยากไปอยู่กับผม
แต่ฉันไม่ให้ไป แกไม่มีสิทธิ์พาลูกฉันไปไหนทั้งนั้น
มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ผมไม่รู้ ผมรู้แต่ว่า ฟ้าเขาอยากไปอยู่กับผม
พอเถอะค่ะแม่ ยังไงหนูก็จะไปอยู่กับพี่ปีเตอร์
ฟ้า แต่หนูยังเรียนไม่จบเลยนะลูก อยู่กับแม่ก่อนเถอะนะ
จะไปกันได้หรือยังฟ้า
ค่ะค่ะไปแล้วค่ะ
ฟ้าอย่าไปเลยนะเชื่อแม่เถอะ หนูยังเด็กหนูไม่ทันคนหรอกลูก
หนูโตแล้วแม่ปล่อยหนู
ฟ้า
ไปค่ะพี่ปีเตอร์ฟ้าพร้อมแล้ว
ไปครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะแม่
ฟ้า ลูก โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ
แม่จ๋า
ฟ้า ลูก
แม่จ๋า หนูกลับมาแล้ว
ฟ้า
หนูขอโทษที่ไม่เชื่อคำพูดแม่ พี่ปีเตอร์มันหลอกหนู แล้วมันก็ทิ้งหนูไปแล้ว แถม
ไม่ต้องพูดแล้วลูก แม่เข้าใจ แม่ให้อภัยหนูนะ
แม่ไม่โกรธหนูเหรอจ๊ะ หนูเป็นลูกที่ไม่ดี หนูขอโทษนะแม่
แม่ไม่โกรธหรอกลูก ไม่เป็นไรนะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป จำเอาไว้เป็นบทเรียนก็พอนะลูก
จ้ะแม่
ส่วนเรื่องเรียนหนูพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยกลับไปเรียนก็ได้ลูก
หนูสำนึกผิดแล้ว ต่อไปนี้ หนูจะเป็นลูกที่ดีของแม่นะจ๊ะ
โถลูก ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร อยู่กับแม่อยู่กับยายนี่แหละนะ เดี๋ยวยายจะดูแลหนูเอง หิวไหมลูกเดี๋ยวแม่ทำราดหน้าให้กินนะ
หิวจ้ะ หนูคิดถึงราดหน้าฝีมือแม่ที่สุดเลย
ลูกพี่ฉันจะส่องหลบทางหน่อย
ว้าว หูย
ลูกพี่มันไม่ใช่ไก่อ่อนลูกพี่ไปเอง
โอ๊ยใครมันโอหังกับลูกชายของฉันฉันไล่พวกแกออก
พ่อ ให้หนูไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวพ่อจะรีบไปและรีบกลับ
ลุง ทำไมไม่ให้ลูกเขยพาไปล่ะอย่าบอกนะว่าพ่อตาไม่ชอบขี้หน้าลูกเขย
ไม่เป็นไรหรอกลูกลุงไปคนเดียวได้
เฮ้ย จัดวันเกิดกันอยู่หรือไง รีบๆเขานะ เดี๋ยวงานรีโนเวทบริษัทเจ้านายไม่เสร็จ
แล้วทำไมแกไม่ช่วยทำงานล่ะวอมัวแต่เดินอู้อยู่ได้
ทำไม่เป็นนะออม ผสมปูนไม่เป็นฉาบปูนไม่เป็นจับเสียมไม่เป็น เดินอู้เป็นอย่างเดียวออม
ครับคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อยเลยครับ
สวัสดีครับลูกพี่ เป็นไงบ้างครับ
เรื่อยๆว่ะ
อะไรอะลูกพี่ของเล่นใหม่เหรอ
กล้องส่องทางไกลเอาไว้ส่องสาว
ขอดูหน่อยลูกพี่
เออเมื่อวานใครล้างเท้าหน้าไซต์งาน
ลุงเอง
หนูด้วยค่ะ
หนูเหมือนกันค่ะ
ผมด้วยครับ
โห เยอะนะเนี่ย หักคนละห้าสิบบาทโทษฐานทำพื้นหน้าไซต์งานเปื้อน
แต่เราก็ล้างกันทุกวัน แล้วทุกครั้งเราก็กวาดให้นะคะ
กวาด ก็ไม่ได้ทำให้พื้นมันดูใหม่ขึ้นมา วันหลังถ้าไม่อยากเสียเงิน หลังจากล้างตัวเสร็จ ให้ทุบพื้นแล้วเทปูนขึ้นมาใหม่ ตกแต่งทำร่องให้เหมือนเดิมทุกอย่าง แค่นี้ก็ไม่ต้องเสียเงินแล้ว <laughs> อ๋อ น้ำที่ใช้เป็นทรัพย์สินของบริษัท บริษัทจึงต้องเรียกเก็บค่าน้ำ คนละร้อยห้าสิบบาท
แบบนี้มันไม่ขูดรีดกันเกินไปหน่อยเหรอคะ
เฮ้ย ปากดีวันหลังเอาน้ำเองดิ เดี๋ยวฉันเห็นใครใช้น้ำบริษัทแล้วไม่จ่ายแล้วก็ โดนข้อหาลักทรัพย์แน่
<laughs> เฮ้ย ดีป่ะวะ งั้นต่อไปนี้แกเป็นหัวหน้าคนงานคอยเป็นหูเป็นตาให้ฉันอีกทีหนึ่ง
ได้เลยครับลูกพี่
<laughs> เก็บเงินทุกดอก แล้วบอกรักทุกคน <laughs> เฮ้ยไม่ต้องทำงานแล้วไปส่องสาวที่ห้างกันดีกว่า
แล้วจะกลับมาทันเที่ยงเหรอครับลูกพี่
ทันอยู่แล้วนะไป เร็ว
ออม เดี๋ยวพ่อไปหาหมอก่อนนะลูก
พ่อมาทันเที่ยงหรือเปล่า
ไม่ทันหรอกกินข้าวไปก่อนเลย
อ๋อจ้ะ
พ่อไปแล้วนะ
จ้ะ
เออพี่ พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแบ็คครับ
เที่ยงนี้กินข้าวกับพวกเราไหม
ไม่เป็นไรครับผมมีข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้ว
เสื้อส้มกระโปรงสั้นจ๋ามากเลยลูกพี่ทำไมไม่เกี่ยวให้ติดอ่ะ
โอ้ยยังมีให้ส่องอีกเพียบไปกินข้าวก่อนแล้ว
ครับลูกพี่
อร่อยว่ะ
อืมอร่อยจริงด้วย น่าเจอพรุ่งนี้ซื้อมาฝากฉันด้วยนะเดี๋ยวให้เป็นลูกน้องสองวัน
ไอ้พวกคนงานต้องข่มมันไว้นะวอลแวร์
ครับลูกพี่ เร็วมาเร็วมาเร็วอยู่แล้ว
รู้แล้วน่ะ
เฮ้ย วอ ไปเปิดทางให้หน่อยดิมองไม่เห็นเลย
ครับลูกพี่ ลูกพี่ฉันจะส่อง หลบทางหน่อย
ว้าว หูย
เฮ้ย น้องสาว เอามือลง
เฮ้ย ที่อื่นไม่มีนั่งหรือไงหลบไป หืมวอเปิดทาง
ครับลูกพี่ อืม ไก่อ่อน เฮ้ย หลบไป สงสัยไม่ได้แคะหู
เอามือออก
แต่ว่าอะไรนะ ลูกพี่ มันไม่ใช่ไก่อ่อน
จะไปกลัวมันทำไมเราแก๊งผู้จัดการนะเว้ย ลุย ไป เข้าไปอีกที่หนึ่ง
ไม่เอา ลูกพี่ไปเอง
ไม่ โอ๊ย ไม่
ลุงช่วยพันหนึ่งนะลูก
ค่ะลุง
พี่ให้พันหนึ่ง
พี่ก็ให้พันหนึ่ง
อ่ะพี่แบ๊ก พี่มีเรื่องกับแก๊งผู้จัดการพี่หนีไปเถอะ เงินเรี่ยรายนี้อาจจะไม่เยอะแต่ก็ช่วยค่ารถพี่ได้นะ
ทำไมผมต้องหนี
ก็เพราะคุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัยที่เป็นผู้จัดการ เขาไม่ปล่อยให้ใครมารังแกลูกชายตัวเองแน่ๆ
ถ้าผมหนีเขาก็เอาเรื่องพวกคุณอยู่ดี
ก็จริงนะ เผลอๆ พวกเราอาจจะตกงานกันหมดทุกคนก็ได้
เอาเงินคืนไปเถอะผมไม่รับหรอก ขอบคุณมากๆนะครับที่มีน้ำใจกับผม
นี่จ้ะ
ไหนไหนใครมันโอหังกับลูกชายของฉัน
ไอหมอนั่นครับแม่
ปล่อย
เก่งเก่งนักใช่ไหม ถ้างั้น นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ห้ามพวกแก เข้ามาเหยียบที่ไซต์งานนี้อีก
หมายความว่าไงคะผู้จัดการ
ก็หมายความว่า ฉันไล่พวกแกออก
แล้วงานที่เร่งอยู่ล่ะคะใครจะทำต่อ
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะหาบริษัทรับเหมามาทำแทนเอง ได้ค่าหัวคิวเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยจะได้ไม่ต้องมาหาเรื่องหักเงินหลักสิบหลักร้อยจากพวกแก <laughs>
ทำแบบนี้บริษัทก็เสียหายนะสิครับ
ก็ช่างหัวบริษัทมันสิ ท่านด็อกเตอร์ดนัยท่านไม่มาไซต์งานเล็กๆแบบนี้อยู่แล้ว ปฏิโท แกกล้าลงมือลงไม้กับลูกชายฉันไม่เคยได้ยินกิตติศัพท์ระบือนามไปทั่วทั้งบริษัทเลยสินะ
นามอะไรครับ
นามที่ว่าแก๊งผู้จัดการทุกคนต้องก้มหัวให้ยังไงล่ะ
แม่เป็นอะไรครับ
ฉันในนามของรองประธานบริษัท แอล เค ที Group ลูกชายคนเดียวของท่านดอกเตอร์ดนัย ขอประกาศว่า ให้คุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัยพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของบริษัทนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ท่านคะเมตตาพวกเราด้วยเถอะค่ะ
และทุกคนที่นามสกุลจิตรชื่นฤทัยให้ไปรายการตัวที่สำนักงานใหญ่ทุกคน
ท่านคะพวกเราถูกใส่ร้ายค่ะ
ใช่ครับคุณแม่ผมเป็นคนดีนะครับ
ท่านครับลูกพี่ผมเป็นคนดีผมก็เป็นคนดีครับ
ค่ะ
ตระกูลจิตรชื่นฤทัย ต้องได้รับการพิพากษา
<laughs>